สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการแคปแชทใน ไลน์ โดยที่เราจะปิดชื่อเพื่อนๆ ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าแชทนี้เรากำลังคุยกับใคร วิธีนี้ใช้ได้ทั้งบน iPhone และบนมือถือ Android วิธีการทำให้เพื่อนๆเปิดแอป ไลน์ จากนั้นเข้าไปที่ห้องแชทส่วนตัวใน ไลน์ หรือกลุ่ม หรือกลุ่ม ไลน์ Open Chat ที่เราต้องการแคปข้อความ ให้เราเลือกข้อความที่เราต้องการแคปภาพ แล้วแตะบนข้อความหนึ่งครั้ง เลือกเมนูจับภาพ เลือกเมนูซ่อน ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของเพื่อนและชื่อไลน์ของเพื่อนได้ถูกเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้เราแตะคำสั่งจับภาพ เราก็จะได้ภาพหน้าจอที่ไม่แสดงชื่อของเพื่อนๆที่เราคุยด้วย จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดรูป หรือจะแชร์รูปภาพไปยังช่องทางต่างๆได้ เพื่อนๆก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ